Resurgence.
เฮ้ยมาร์คไปนู่นแล้ว
Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster.
กูพับ หน้าจอ
Stay alert. Enemy spotted.
โอ้ยมึงชอบไปกันจังไรเฮียที่ที่ไม่มีอะไรเนี่ย มึงไปวัดอะไรกันวะในนั้นอะ วัดดวง <laughs> อ๋อวัดดวงแน่นอน
เกิดได้ความฟ้าไงแบบ
ใครคือใครได้ปืนก็ชนะที่นี่ แค่นั้นเอง เนี่
Enemy soldier incoming.
ยลงมาแล้วไง
Enemy.
นี่ไงกล่องฟ้าเอาไปดิ
เล่นก่อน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 มึงเล่นก่อนเลยเอ้ยก่อแตกก่อแตกตัวนึง
นี่มีกล่องฟ้าอีกแล้วเนี่ย
ข้างล่างกูข้างล่างกู
ข้างบนมึงข้างบนมึง
เอาละ ไอ้เหี้ยเออแล้วกูขึ้นยังไงวะเนี่ย มันซ้ำมึงได้เลยเหรอวะ
กูถอยอยู่ถอยไม่ทัน โดนไฟตี
น็อกไหม
Your squad mate's back on station. Good work. Hack contract phones to secure cash payments.
ไม่ยิงน็อกเลยวะ
Secure your next target.
ป่า นี่
Dropping ammo here!
Enemy UAV active.
ก็จะบอกว่ามันมา drop ของจากข้างบนอีกแล้ว
Move to the safe zone.
เราต้องไปตรงนั้น เหรอ
Enemy movement. Enemy here.
Hostile UAV in the area.
ข้างบนตึกข้างบนตึก ไม่มีตึกมี
Eyes up. This sector's hot.
เออ มีนะมีนะยิงกันอยู่ด้วย
Watch the skies.
แล้ว
Marking the rest of that squad on your tac map.
ล้าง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 
Get hunting.
เราจะโดนหลายทางว่ะตรงนี้จะโดนหลายทางนะ
มันโดดลงไปข้างล่างว่ะ
ไม่เป็นไร ดูข้างหลังนี่ก่อน
Loadout drop inbound.
หน้า
มาตีแล้ว
Target down. Marking the rest of them. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
เฮ้ย ไอ้บอมโดนบอมเกาะบอมโดนบอมโดน
รู้แล้ว
Kill confirmed. We've located the rest of them.
มันตามใครว่าบอมโดน
กลางกูมั้งกูปิดประตูแล้ว ระเบิดไปแล้ว
เหี้ยไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
Enemy UAV overhead.
มีไม่มีไอ้นี่อะไรนะบัตแอน
ไม่มีเกาะเหรอโอ้ยมันโดดลงมามันโดดลงมา
Target down.
มึงมี เกาะปะเนี่ย
Marking the rest of them.
ฮะ
มี
นี่ที่กูเปิดเสียงมึงร้อยแล้วนะคือเสียงมึงเบาจัด มี เสียงเปิดประตูนะไม่รู้ทางไหน
Enemy dropping into the AO.
มีคนลงอีกแล้วบันได
มันไม่เห็นพวกเรายืนอยู่เหรอ
เลเซอร์ เลเซอร์วะเลเซอร์ใครวะ
We've located the rest of them.
เลเซอร์เพื่อนเลเซอร์เพื่อน
อ๋อเลเซอร์เพื่อนไอ้เหี้ยตกใจ
ข้างล่างเราข้างล่างเราตอนนี้สี่คนสี่คน
Enemy UAV active.
ไม่มี nade ว่ะมี nade ปะมี nade ปะ
นี่
ได้ nade มาแล้ว
Your squad mate is redeploying. Well done.
แล้วนะ
ก่อแตกนะก่อแตกนะ
Occupation scan. Contract time is limited. Hack those drones. Enemy surveillance has eyes on the area.
ข้างล่างสองตัว ข้างล่างสองตัว
Prone or get underwater to avoid their scans.
ดาว
Enemy scans active.
โอ้
โอ้โหแม่ปลาไม่โดนกูอีกโอ้โห
Time for vengeance. You're redeploying. Your squad mate's back on station. Good work.
โห100 กว่าเมตร
Time has expired on the hack contract.
มีคนนะโหลดเอาเรามีคน
It's terminated.
อืม
A squad mate has secured the hard drive.
แต่ปืนพกอะไอ้สัส
Make sure they reach the upload point.
เฮ้ย อะไรนักหนาวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยพอ ต้องวางกับดักกับระเบิดไว้
Good kill. Marking the rest.
อ้าว อะไรวะเนี่ย
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
คือมัน แยกกันเล่นแบบ
Some of your team is still outside the safe zone.
ไม่ทำควยเอ้ยกูไม่รู้จะทำควยแล้วไอ้สัส
You have reinforcements inbound.
เข้าวงไปเลย
วันนี้แรงเพลเยอร์จริงวะเนี่ย
ไปเล่นกับนี่เลย
สเตเดียมนะ
เออ วิธีเดียวแล้วล่ะ แต่เปิดนะเปิดแบบ มีอะไรแวบๆเพื่อน
ชั้นสอง ชั้นสอง ชั้นสอง
Your squad mate is redeploying. Well done.
คือมันมีใช่ไหม
Enemy dropping into the AO.
ไม่ใช่ไม่ใช่กูอยู่ชั้นสอง ก็จะบอกว่ากูอยู่ชั้นสองเผื่อมึงได้ยินเสียง ก็เป็น KB บอร์ดไซส์ไงสัส
แล้วกูไม่มีปืนเลยไง
โอ๊ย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 ข้างหน้า
ชั้นสอง ชั้นสองใช่ไหม
ใช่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 
ตรงมาร์กแดงเหรอ
เข้าประตูมาเข้าประตูมาเมื่อกี้
Enemy UAV overhead.
อ้าวเพื่อนเหรอวะ
เพื่อนแล้วมึงตายใครอ่ะ
โอ้โห นี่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 ไง
Mark the remaining operators from that squad. Hunt them down.
รู้แล้วมึงตายใคร
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่เพื่อนไอ้สัส
You have reinforcements inbound. Kill confirmed. We've located the rest of them.
เพื่อนเหี้ย
มีเกาะ drop เยอะ
Marking contract.
อ่า เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ไม่มีกระสุน ชีวิตยากเยอะ
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Hostile UAV in the area.
เนี่ย
Enemy UAV active.
เดี๋ยวกูกล่องไว้ฮะ
เริ่มโดนไล่ยิงตูด
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Uploading now. Secure the area.
โอ้โดดมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยไอ้เฮีย โอ้ย
โอ
Marking the rest of that squad on your tac map.
้
Get hunting. Upload finished. Contract complete. Get ready.
มีรอย เท้าหนึ่ง
Resurgence window is about to close.
ชั้นสองสามตัว
ชุกกูไม่เห็นเหรอ
Fire sale's over. Adjusting prices.
โอ้
Got one sighted here.
โหไอ้เหี้ย
Get ready. You're redeploying.
เอาข้ามไปเลย
เออข้ามเลย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง stadium แล้วมั้ง
ข้ามเลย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 นะ
น่าจะต้องเล่น Terminal แล้ว
Marking enemy. Moving here.
อืม
เอาล่ะ
ฮีโร่
Be advised, Resurgence is no longer active. This is for keeps. Enemy soldier incoming. Supply crates are restocked. Time to load up now.
โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เห็นฝั่งนู้นก่อนนะ มึงใช้ ปืนอะไรยิงกูอะฆ่ากูเร็วจัง
Your squad mate's back on station. Good work. Your squad mate is redeploying. Well done.
Move.
Enemy UAV overhead.
โอ้ยเหี้ยลงไปก็มีคน คืออะไรวะ
เฮ้ยซื้อพวก กูไปทรมานเลยเหรอ
Gas is inbound.
มากูก็กูกดออกอะไรไง
ขับพอขึ้นฟ้าไปแล้วเราขับสูงสุดอะอย่างน้อยเราก็ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองวะ
Your team made it to the safe zone.
แต่เลย ระยะดึงของมาก่อน
สัตว์ตกใจ หมด
Enemy UAV active.
เหี้ย
มันซื้อเพื่อนปะ
ต้องรอดูอะ
Hostile mortar strike in the
Got one
มอ
area.
sighted here.
ต้า
Hostile dropping into the area.
Enemy here.
Watch the skies.
ให้เรามีกำแพงเอ้ยเรามีนี่เรามีเพดานอยู่ได้ ข้างล่างมาข้างล่างขึ้น
Look around!
กูต้องเติมนะกูต้องเติม
ดูให้ไม่มีนะเงียบอยู่
ไปดูข้างบนไป
Hostile UAV in the area.
โอ้โหข้างบนไม่ใช่ปืนเสือกโซ่แฮมล็อกอีก
เนี่ย
ซื้ออีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยโหกูตกมาไหนเนี่ย
Enemy dropping into the AO.
ดับซ้ายไอ้ดับขวา ไอ้ดับซ้าย
เพื่อนมันโดนฆ่า
เอาโดนคนอื่นยิงโดนคนอื่นยิง
Moving here.
โอ้ เดี๋ยวนะกูระวังตัวรูดนะกูระวังตัวรูดมึงไปซ้ำเลยก็ได้
กูรูดขึ้น
ซื้อมึงซื้อเพื่อนดิได้นี่แม็ก
Gas is closing in.
โอ้ย เหี้ยโชคดีสัตว์
มึงซื้อเพื่อนได้นี่
กีแม่งเสียงตีนมาพอดีเลย ตอนรูดเนี่ย เฮ้ยข้างบนขึ้นมาแล้ว
Be advised, teammates outside the safe zone.
มีคนซื้อเพื่อนอีกนะ
อ๋อไอ้เหี้ย เพื่อนออกเลย
Enemy soldier incoming.
Enemy visual.
มีคนลงซ้าย ยังเปลี่ยนแม็กไม่เสร็จเลยแต่สเตลล่ากูเนี่ย
You've made it to the top 10.
แม่งทำสไนอะไรมาขึ้นโคตรช้าเลยที่
เอ้า เน้นคมอ่ะ คมในฝัก
รอตัวไนเปอร์มา
Hostile mortar strike incoming.
Threat in the area.
มาใต้แล้ว มีคนยิงแฟร์อีกแล้ว
พอแตกไปแล้ว น็อก
มีคนลงเนี่ย
Semtex out!
Gas is moving.
กูโดนระเบิด ลอง ขึ้นมาลองขึ้นมา
You're far from the safe zone. Advise you start moving.
มีทางอื่นปะวะ
ที่ขึ้นได้นะ
เออ
มีทางนี้มีทางนี้ มีคนไอแล้วใต้ตีน
Tossing flash!
ขึ้นมาเหรอ
ไม่
เออไม่ต้องรีบ
เอาเปลี่ยนแม็ก
เดินอยู่ข้างในมันเดินอยู่ข้างใน เนี่ยอยู่ข้างในอยู่ข้างล่างเนี่ย
Enemy marked.
วู้ฮู้ <laughs> ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
All enemy squads eliminated.